กลับมาที่อุณหภูมิห้องละต้องให้มันคลายความเย็นนิดนึงนี่คือไข่ที่ยังไม่ได้ตอกไว้นะครับมาลองตอกเพิ่มให้ ดูนะถ้าไข่อยู่ในเปลือกยังเย็นอยู่ไหมนี่ไข่อยู่ในเปลือกยังเย็นอยู่เลย17องศาเลย ต้องถ้าจะทำก็คือตอกไข่ทิ้งไว้ข้างนอกก่อนวิธีการลดความเย็นของไข่ก็จะช่วยทำให้ เราสามารถทอดไข่ที่อุณหภูมิห้องได้นะครับแบบ ไข่ ไข่เย็นมากๆก็ ทอดน้ำมันน้อยๆก็ติดอ่ะ แต่ว่า มันก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน กับความลื่น โอ้โห100 องศาแหละ นี่ ถ้าทำงานในครั้งถัดไปนะครับเทได้เลย90 ถึง 100เนี่ยครับ90 80 100องศาประมาณนี้กำลังดีนะ ถ้าเกิน120นี่ต้องรีบยกกระทะออกก่อนเพราะว่า มันเสี่ยงต่อแห้งแล้วก็ไหม้เกินไปนะครับ เพราะว่า100องศา100องศาเนี่ยที่หน้าผิวกระทะก็สุกแล้วแต่ว่าลูกค้าจะไม่ค่อยรู้ไง นี่แบบแค่ไฟเนี้ยพอแล้วครับใจเย็นๆ แค่ไฟนี้มันก็ สามารถเป็นฟิล์มพอแห้งเงี้ยครับเนี่ยเห็นไหม ผิวไข่เนี่ยมันจะตึงมาแบบนี้เลย อันไหนที่แบบเขาเริ่มแบบยกตัวขึ้นมาเราก็ค่อยๆแสะเขาไว้ครับ การใช้ไฟแรงไม่ได้ทำให้ไข่ดาวเรา ดูน่ากินนะครับ ต้องใช้ไฟอ่อนๆมันถึงจะฟิล์มแล้วก็สวยนะ ไม่งั้นแล้ว อุณหภูมิของไข่การทำทุกอย่างก็ส่งผลหมด ก้นกระทะเราร้อนเร็วมาก ดูดิ นี่ ขยับนี่110กว่าองศาเลย เพราะงั้นน่ะ เราแค่ ให้ไข่ขาวเขาเซ็ตตัวก่อนแล้วเราค่อยไป ดูนะครับ นี่เราก็จะได้ ให้ หมุนๆอย่างนี้หมุนให้ไข่เขา เรียกว่าผิวข้างล่างเขาแบบเนียนนะครับมันจะได้ไม่มีการไปเกาะติด พอเราแซะเขาปุ๊บนะครับเราก็สบายแล้วเพราะว่าฟิล์มข้างล่างเนี่ยมันเป็นแผ่นเรียบร้อยแล้ว นี่ 3 นาที ได้ไข่สวยพร้อมกับไม่ไหม้ด้วย เสร็จปุ๊บ ปิดแก๊ส ทำอะไรต่อ เทออกได้เลย ปึ้ง นะครับ